อีกเช่นเดียวกันจากรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับ ซึ่งน้องต้นข้าวก็ได้มอบทุนการศึกษาให้ไปในครั้งนั้น ห้าพัน บาทถ้าจำไม่ผิดนะครับผมปรบมือดังๆให้กับน้องธีร์ดวลเพลงชิงทุนครับ เอาตรงไหนก็ได้ลูกอ่ะเออ นิดนึงลูกอ่ะแนะนำตัวก่อนไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะมา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธีรนุชดวงจันดีนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องทีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาร้องเพลงนะคะ ให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านฟังค่ะ
อ่ารับชมครับผมปรบมือ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม นี่มาแล้วลูก
วันนี้น้องทีก็ไม่ค่อยสบายนะคะ อาจจะเสียงแหบนิดหน่อยค่ะ หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้างห้า ตารางวา ฉันขอแม่มาทำเป็นสุสาน ผู้พิงไฟรักชายลวง ไม่ลุกลามสวงจะแหลกลาน อยากมีสุสานความจำ ล้อมรั้วทำซุ้มประตูติดป้ายให้คนลำลือ สถานนี้คือสุสานคนช้ำ เก็บหัวใจไร้วิญญาณ อยู่ทรมานท้องกำ อยู่อย่างคนช้ำตายดีกว่า ขุดหลุมไก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องโบกปูนซีเมนต์ทับหน้า วอนใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบ หลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาคือวันฉันตาย หลังบ้านฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็น ฉันขอยึดเป็นที่พึ่งสุดท้าย อยู่หรือตายไม่ต่างกันนะ อุทิศความรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงาม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 ขุดหลุมไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องโบกปูนซีเมนต์ทับหน้า วอนใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบ หลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาคือวันฉันตาย หลังบ้านฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็น ฉันขอยึดเป็นที่พึ่งสุดท้าย อยู่หรือตายไม่ต่างกันนะ อุทิศความรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงาม ขอบคุณค่ะ